อังกตมโนชิตวามุนินโท
ตัน
เตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกันตวานากันตมุทลานิวกาปินิยาจินจาย
โต
ตวจนังชนกายมาเจสันเตนะ
โส
ภวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะ
สา
ภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหยมติสัจจกวาทเกตุงวาทาปิโรปิตมนังอธิอันตภูตังปัญญาปฏิปัจจริ
โต
ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตพุจกังวิปุตังม
หิติง
ปุตเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิโตปเทสวิติ
นาชิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ คาหติติพุทธเกนะสุทา
ตาหาทังพระ
มังวิโสติจุติเมติปกาพิธานังญาณากเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาภิพุทธชยมังคลาตกาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกมายนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถอิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวาตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานะอากาปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุตังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานร Labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu.